โอเคครับก็สวัสดีน้องทุกคนกันด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้พี่จะมาสอนหากิลกาเมชกันนะครับผมซึ่งขออนุญาตบินกลับเกาะก่อนนะโอเคใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยแล้วกันคนละหนึ่งไลค์เลยคุณผู้ชมแต่บอกเลยนะครับว่ากิลกาเมชตอนนี้ใครจะหายากพอสมควรนะครับแต่ว่าพี่จะมาบอกวิธีการหาทั้งหมดแล้วก็บอกวิธีว่าอันไหนหาง่ายสุดนี่เองนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็คือกิลกาเมชเนี่ยนะครับมีทั้งหมดประมาณสี่วิธีในการหานะครับอย่างแรกเลยคือการตีบอสนั่นเองนะครับท่านผู้ชม ซึ่งการตีบอสเนี่ยนะครับบอสกิลกาเมชเนี่ยจะสุ่มเกิดนะครับอยู่ที่สิบนาทีนะครับก็จะเกิดใน Sunset เกิดใน Frost เกิดอะไรเงี้ย จะเกิดในเกาะทะเลทรายจะเกิดในเกาะหิมะจะเกิดในนู่นนะครับเกาะส้มอะไรเงี้ยคนดูซึ่งโอกาสเกิดก็เออสิบนาทีนะครับผมก็คือเกิดแน่นอนนะครับสิบนาทีเนาะและก็การที่เราจะตีบอสเนี่ยนะครับถ้าเราตีบอสและบอสตายจะมีโอกาส drop อยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมในการตีบอสนั่นเองนะครับก็คือบอสกิลกาเมชเนี่ยจะ drop อยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมส่วนวิธีต่อไปในการหากิลกาเมชนะครับนั่นก็คือเป็น Holy Gil นั่นเองนะครับ Holy Gil ก็จะเป็นจอกน้ำนะครับที่กินแล้วจะได้เป็น Excalibur นะครับแบบนี้แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ drop แค่ Excalibur นะครับมันยัง drop เป็นฉายานะครับแล้วก็ drop เป็นกุญแจของที่ทำกิลกาเมชด้วยนั่นเองนะครับผมซึ่งโอกาสออกนะครับในการที่เราใช้ Holy Gill นะครับผมในการที่เรากิน Holy Gill นั่นแหละนะครับกินจอกน้ำเนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเรียกได้ว่าโคตรน้อยนะครับเป็นวิธีที่โอกาสได้คือยากมากเลยครับ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมส่วนการันตีเนี่ยนะครับน่าจะประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย อันนะครับในการที่จะได้เป็นกิลกาเมชนะครับก็กดรัวไปนะครับแต่วิธีนี้เกลือหน่อยนะส่วนอีกวิธีนึงนะครับก็คือการได้จากกล่องนี่นะครับพวกกล่องจากกล่องจากบอสเลยพวกนี้ก็ดูกล่องจากบอสทั่วไปนะครับที่มันเกิดเนี่ยพวกบอสโกโจแบบบอสอะไรก็ได้นะครับที่เราตีแล้วมัน drop กล่องมานะครับเราก็จะมีโอกาสได้อยู่ที่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าน้อยอยู่ดีนะครับท่านผู้ชมส่วนวิธีต่อไปนะครับจะเป็นวิธีที่โอกาสได้มากที่สุดนี่เองนะครับนั่นก็คือ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่คือจะหาได้จากการที่เราพิชิตนี่เองนะครับนั่นก็คือการที่เราสู้กันเองนั่นก็คือการที่เรา พี วี พี กันเองนะครับก็คือเป็นสองสีเนาะสีแดงกับสีน้ำเงินนะครับมาสู้กันนะครับซึ่งถ้าฝั่งไหนเนี่ยนะครับยึดวงนะครับที่มันอยู่ตรงกลางนะครับที่เป็นวงเนาะซึ่งถ้าเรายึดได้ก่อนเนี่ยนะครับเราก็จะมีโอกาสได้นะครับกิโลเมตรอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับก็จะเป็นการ พี วี พี กันเนาะคุณผู้ชม ก็เป็นการ พี วี พี นะครับระหว่างสองสีนะครับสีแดงกับสีน้ำเงินนะครับถ้าสีไหนมายึดตรงกลางได้ก่อนนะครับก็จะมีโอกาสได้กิโลเมตรอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับก็จะมานี้นะครับเป็นวิธีที่ได้เยอะที่สุดแล้วเองนะครับ สองเปอร์เซ็นต์ เนาะโอเคก็จะมานี่นะครับสำหรับการหากิโลเมตรนะครับโอ้โหอย่างสั้นเลยคุณผู้ชมคลิปนี้สั้นไปหรือเปล่ากระชับด้วยโอ้โหเร็วเกินส่วนกิลกาเมชเนี่ยนะครับพี่ไม่ได้มีรีวิวให้ดูนะครับแต่ก็แน่นอนแล้วครับว่าเออ นะก็เราก็ไปแอบมานิดนึงนะคุณผู้ชมสำหรับกิลกาเมชนะครับก็ถ้าใครได้เนี่ยนะครับจะเป็นกุญแจนะครับเป็นกุญแจสีทองทองนะครับก็ถ้าคุณได้มาก็ถือว่าโชคดีมากนะครับผมก็ <laughs> ใช้ใช้กันไปนะครับก็จะได้เป็นกิลกาเมชมานะครับ ส่วนเออไอที่เปลี่ยนกิลกาเมชใช่ไหมจะอยู่ที่เกาะเริ่มต้นนะคนดูที่เปลี่ยนกิลกาเมชจะอยู่ที่เกาะเริ่มต้นนะครับจะอยู่ที่ตรงนี้เลยบ้านหลังสีฟ้านะครับผมแล้วก็จะมีเป็นบอสกิลกาเมชยืนอยู่นะครับนี่เป็นไงโคตรเฟี้ยว ส่วนกิลกาเมสนะครับจะมีทั้งหมด สาม วิธีนะครับก็คือเอ้ยส่วนกิลกาเมสนะครับจะมีทั้งหมด สาม skill นะครับนั่นคือ skill Z X และก็ C นั่นเองนะครับ skill Z จะเป็นการแบบว่าปล่อยอะไรทิ่มแทงออกมานะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมแล้วก็ส่วน skill X จะเป็นการตึงนะครับผมเป็นโซ่นั่นเองนะครับส่วน skill C ก็จะเป็นท่าระเบิดบุ้มบัมซัมโบนะครับผมเป็น skill โคตรใหญ่นะครับแบบบูมเลยนะครับผมระเบิดทีเดียวนะครับก็จะมีทั้งหมดสาม skill นี่นะครับซึ่ง damage ก็แรงพอสมควรนะครับผมแรงเลยแหละนะครับโอเคนะครับซึ่งการหากิลกาเมสนะครับแล้วก็ประมาณนี้นะครับผมที่เออสรุปได้นะครับก็จะมีมาเท่านี้นะครับก็เป็นวิธีการหากิลกาเมสทั้งหมดแล้วนะครับที่พี่บอกนะในคลิปนี้แล้วก็จะมีเป็นโค้ดนะครับซึ่งขอแอบ spoil ไว้ก่อนว่าโค้ดเนี่ยมีเป็นโค้ดช่องเราด้วย ซึ่งโค้ดทั้งหมดเนี่ยนะครับเดี๋ยวพี่จะแปะไว้ให้นะครับที่ใต้ล่างคลิปนะครับเดี๋ยวจะใส่ให้ดูด้วยแล้วกันในคลิปนี้เนาะก็โค้ดแรกนะครับจะเป็นโค้ดที่มีชื่อว่า Neo on Low นี่เองนะครับซึ่งเป็นโค้ดของพี่เองนะครับที่ไปตั้งมานะครับปกติเขาตั้ง on top กันกูตั้ง on low เลยนะครับจะได้เป็น ห้าพัน gem กับเป็น less reroll นะครับผม ก็กดใช้ไปนะครับแต่ว่าพี่ใช้ไปแล้วนะ แล้วก็จะมีอีกหลายโค้ดเลยนะครับอย่างโค้ดของแอดมินก็จะเป็นโค้ดนี้นะครับโค้ดเหมยอะไรเงี้ยโค้ดที่มีชื่อว่า เอ็ม อี ไอ นะครับโค้ดเหมยนี่ครับผมซึ่งก็ได้ gem ก็ได้ less reroll เหมือนกันนะครับแล้วก็อีกโค้ดหนึ่งนะครับก็จะเป็นโค้ด ซิดนะครับผมโค้ดซิดนะฮะของซิดคุงนะครับจากเทพเงานะครับผม เร็วๆนี้เหมือนจะมีเป็นดาบเทพเงาใหม่ด้วยนะก็รอดูด้วยคนดูโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็อาจจะจบไวหน่อยนะครับเพราะว่าคลิปนี้มีแค่กิลกาเมสที่อัปเดตเข้ามาเนาะส่วนอัปเดตใหญ่จะมาพรุ่งนี้นะครับผมชดเชยนะครับที่อัปเดตนี้อัปเดตไม่ทันเนาะโอเคครับก็สำหรับวันนี้นะครับขออนุญาตทุกคนลาไปก่อนครับและเจอกันใหม่บ๊ายบายบุยบุยฝากกดไลค์ด้วยละกัน จุ๊บจุ๊บ